สวัสดีครับ เนหล่มสักนะครับ พบกับรายการเนหล่มสักคนจริงพระแท้นะครับ ครับผม วันนี้เราลองมาศึกษาพระหลวงพ่อทบอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ว่าเป็นพิมพ์หายากนะครับ แล้วก็มีค่านิยมหลักหมื่นขึ้นไป ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้นะครับว่าเนหล่มสักนะครับ ไม่ใช่คนที่ดูพระเก่งที่สุดนะครับ แต่ผมพอเอาตัวรอดได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงองค์พระองค์นี้นะครับ องค์นี้เขาเรียกว่าล็อกเก็ตพิมพ์ตาเสีย ออกวัดช้างเผือกปีพ.ศ. 2516 รุ่นนี้ออกพร้อมกันเนี่ยจะมีพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งจะใหญ่กว่านี้ ส่วนองค์นี้เป็นพิมพ์กลาง แล้วก็มีพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็มีพิมพ์รูปหัวใจนะครับ จะเป็นล็อกเก็ตรูปหัวใจนะครับ ถามว่าพิมพ์ไหนนิยมสุด นิยมสุดทุกพิมพ์ครับ เพราะว่าหาตัวจริงยากครับ ครับผม เรามาดูองค์พระกันนะครับ เทคนิคส่วนตัวผมนะครับ พอได้องค์พระมาเนี่ย ผมจะพลิกด้านข้างเลยนะครับ ดูอะไรนะครับ ดูสีสเกล สีสเกลนะครับ มันจะมีไล่สเกลออกมาจากข้างในสู่ข้างนอกนะครับ สีจะไม่เท่ากันนะครับ ลองสังเกตดูนะครับดูด้านตรงนะครับ แล้วก็เอียงดูนะครับ เห็นสีพื้นสีฟ้าใช่ไหมครับ สเกลสีเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ จะเริ่มเข้มออกมาจากในสู่ข้างนอกนะครับลองดูอีกข้างนะครับ สเกลสีไม่เท่ากันนะครับ จดจำตรงนี้ก็จะเป็นผลประโยชน์ในการพิจารณาพิมพ์นี้นะครับ ทีนี้ผมดูต่อยังไงนะครับ ลองเอียงดูนะครับ เอียงดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละชั้นเนี่ยจะมีชั้น ถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่ต้องส่องกล้องก็ได้ครับ จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชั้นมิติแตกต่างกันนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ องค์พระฉากหลังจะต่างกันนะครับ เหมือนองค์พระจะลอยอยู่เหนือฉากหลังนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ ฝากติดตามนะครับ เนหล่มสักคนจริงพระแท้ ผมพยายามจะทำคลิปที่น่ารักน่ารักและสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ในการศึกษาหลวงพ่อทบต่อไป ขอบคุณครับ